ครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Scarman Airsoft and Survival by หมาล่าเนื้อนะครับอ่าวันนี้ผมมีนะครับสินค้าสำหรับฝึกสมาธิและความแม่นยำในรูปแบบของ sniper นะครับ sniper ครับ มาแนะนำนะครับให้ดูกันนะครับให้ชมกันนะครับตัวนี้เป็นอ่า sniper ระบบ อัดลมสปริงชักยิงทีละนัดนะชื่อรุ่นว่า MB ศูนย์ สาม นะครับ MB ศูนย์ สาม ตัวนี้มีมาสองสีนะฮะ มาทั้งแบบสีดำนะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส สวยงามนะครับหล่อตันแบบนี้แล้วก็เป็นพลาสติกลายไม้ลามิเนตนะฮะ สวยสมจริงมากเลยตัวนี้นะครับ อ่าเป็นไงบ้างฮะอ่ะมาเรามา ทำความรู้จักกับเจ้าตัวนี้แบบ เบื้องต้นคร่าวๆกันดีกว่าฮะเริ่มจากตัวลำกล้องนี่นะฮะเป็นลำกล้องเป็นอลูมิเนียมนะฮะท่อลำกล้องคือยาวมากเลยนะครับที่ผมวัดได้มันจะอยู่ประมาณนี้ถึงตรงนี้เลยนะฮะนี่นะครับ มี magazine นะครับนี่ตัวนี้กดออกมาจุได้อยู่ที่ราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นัดเลยนะฮะตัวนี้นะครับ พิเศษไปกว่านั้นนะมาพร้อมกับ ขาทรายนี่เลยตัวนี้เลยนะครับปรับยืดหดนะครับสูงต่ำได้แล้วก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้นะครับ และกล้อง scope นะครับหน้าขนาด สี่สิบมิลลิเมตร กำลังขยายนะครับตั้งแต่ สาม เท่าถึง เก้า เท่านะฮะปรับซูมตรงนี้ได้นี่เห็นไหมฮะ แล้วแต่ระยะที่ต้องการใช้งานเลยนะครับแล้วก็ยังมีเนี่ยนะครับ ตัวปรับนะครับ เป้าเพื่อเพิ่มความแม่นยำนะฮะบนล่างซ้ายขวาตัวนี้นะครับมาพร้อมรางขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรด้านล่างนะฮะถ้าไม่ติดกล้อง scope ตัวนี้ก็อาจจะเป็นติดเครื่องช่วยเล็งแบบอื่นๆได้เช่นกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะเป็นระบบ safety นะครับนี่นะฮะอันนี้ขออนุญาตเลื่อนมาด้านหลังนะครับถ้าเป็นตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับจะเป็นระบบ safety lock อยู่นะครับกดแล้วไกจะไม่ทำงานนะครับ หากไปด้านหน้านะครับไกจะทำงานนะฮะป้องกันเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานได้ดีเลยนะครับ การขึ้นลำนะครับเป็นแบบ คันลังแบบนี้นะครับวัสดุตัวนี้เป็น เหล็กนะฮะด้านในจะมีระบบกระบอกสูบอยู่ไม่ต้องอ่าเติมลมจากภายนอกนะครับตัวนี้จะเป็นระบบกลไกสามารถอัดลมให้ในตัวเลยชักยิงต่อเนื่องได้สนุกสนุกเลยนะครับและนี่คืออ่าส่วนประกอบเบื้องต้นและคร่าวๆของเจ้า MB ศูนย์ สาม เดี๋ยวเราไปวัดความแรงและการใช้งานเบื้องต้นกันครับผม เอามาครับหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับเจ้า เอ็ม บี ศูนย์ สาม นะครับ sniper ระบบอัดลมสปริงชักยิงทีละนัดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวัดความแรงแล้วก็ นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้ชมกันก่อนนะครับเริ่มจากนะครับปลดแมกกาซีนตรงนี้นะครับกดปุ่มปุ๊บนี่นะครับแมกกาซีนจะถูกหลุดออกมาแบบนี้ จากนั้นนะครับ บรรจุลูกกระสุนเข้าไปนะครับตัวนี้จะใช้เป็นลูกน้ำหนักขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะครับซึ่งเป็น น้ำหนักขนาดมาตรฐานในการใช้วัดความแรงบีบีกันเลยนะครับตัวนี้นะฮะกดใส่เข้าไปนะครับ อ่าอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งจริงๆจะสามารถโหลดได้ไวและสะดวกกว่านี้นะครับในกล่องจะมีตัวช่วยโหลดลูกแถมให้นะครับ จากนั้นจุแม็กเข้าไปนะครับ กดลงไปจะลังเสียงกรับนะครับให้แนบสนิทแบบนี้นะครับ <coughs> วิธีการขึ้นลำนะครับ ปัก นะครับกำลังขึ้นมาดึงเข้าหาตัวจังหวะเดียวนี่นะครับ ข้างในจะมีเป็นชุดลูกสูบอยู่นะครับซึ่งจะมีอ่าตอนเราดึงกลับมาเนี่ยระบบข้างในจะทำการแบบล็อกลูกสูบไว้ให้อัตโนมัติไม่ต้องเติมลมเพิ่มเลยนะครับจะเป็นแบบระบบอัดลมอัตโนมัติเลยจากนั้นนะครับ ปักขึ้นนะครับ กดลง นะฮะพร้อมยิงนะครับวัดความแรงกันสักหน่อยดีกว่า <coughs> นี่นะครับ อ่ามาชมกัน เดี๋ยวนะฮะ อ๋อ เดี๋ยวลูกแรกคือพอดีเครื่องมันจะอ่า มีการรันนิดนึงฮะบูทนิดนึง ต้องซ้ำ นี่นะครับความแรงจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบนะครับโดยประมาณห้าร้อยเก้าสิบฟุตต่อวินาทีเลยนะครับซึ่งถือว่าความแรงนี่แบบรุนแรงใช้ได้เลยทีเดียวครับอ่ะเดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวเราลองไปชมการทดสอบประสิทธิภาพการยิงกันครับผม เอามาครับทดสอบนะครับความแม่นยำประสิทธิภาพระยะไกลนะครับ เอ็ม บี ศูนย์ สาม กับกระป๋องน้ำอัดลมสีแดงตรงนู้นเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าจะมีความแม่นยำนะฮะมากแค่ไหนนะครับอันนี้ระยะไกลมากเลยผมก็ <coughs> ส่วนตัวก็แบบไม่ค่อยได้ยิงระยะนี้แบบบ่อยมากเท่าไหร่นะฮะ แต่เพื่อลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะผมจะทดสอบประสิทธิภาพ เจ้าตัวนี้ให้ชมกันนะครับอ่ะมาดูนะฮะ สักสามนัดนะครับดูว่านัด ที่หนึ่งสองหรือสามจะเข้าเป้านะครับ มองจากกล้องนี่คือแบบเป้าเล็กมากเลย โอ้โห เละเลยอ่ะไปตรวจอีกสักรอบกันดีกว่าป่ะ ไปไหนเอ่ยโอ้โหกระเด็นไปข้างในนู่นเลยนะครับ ต้องใช้ ความสามารถในการ ครับกู้เป้าออกมานะครับ ฉีกเป็นแนวยาวแบบนี้นะครับ ดูจากแผลนะครับลองประกบดูน่าจะเข้าจากตรงนี้นะครับ นะฮะแล้วมาทะลุออกตรงนี้เลย แรงมากครับ ความรุนแรงแบบ ไม่ค่อยลดลงเลย ผลงานสุดยอดมากนะครับ MB ศูนย์ สาม นะครับเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสอง นะครับมีทั้งสีดำและลามิเนตลายไม้นะฮะสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับวันนี้สกาแมน Airsoft and Survival by หมาล่าเนื้อนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ